เคยคิดกันไหมครับว่าวิกฤตการเกษตรที่ดูเหมือนจะมืดแปดด้านเนี่ย มันจะสามารถพลิกกลับมาเป็นโอกาสทองที่สร้างความยั่งยืนขึ้นมาได้ยังไง วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับ กับเรื่องราวของบ้านดอนกลอยโมเดล ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อการเกษตรไปเลยก็ได้ครับ เอาละครับ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เหมือนเป็นแผนที่เลยนะครับ ที่จะพาเราไปดูตั้งแต่ต้นตอของปัญหา ไปจนถึงวิธีแก้ที่แบบ เฮ้ย คิดได้ยังไง แล้วผลลัพธ์ที่ออกมามันสุดยอดขนาดไหน และที่สำคัญที่สุดคือ อะไรที่เป็นหัวใจของความสำเร็จทั้งหมดนี้ ก่อนอื่นเลยเพื่อที่จะเข้าใจว่าทางออกมันเจ๋งแค่ไหน เราต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นกันก่อน ว่าจริง ๆ แล้วปัญหามันหนักหนาสาหัสขนาดไหนที่เกษตรกรที่นี่ต้องเจอ ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าทั้งบ้าน รายได้ทั้งหมดมาจากพืชแค่ชนิดเดียว แค่คิดก็เสี่ยงแล้วใช่ไหมครับ แล้วนี่คือชีวิตจริงของเกษตรกรกว่า 80%ที่นี่เลยนะ ที่ต้องฝากชีวิตไว้กับการปลูกข้าวอย่างเดียว ราคาตลาดก็ผันผวน ต้นทุนก็พุ่งเอาๆ เหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายตลอดเวลาเลยครับ แต่เขาว่ากันว่าในทุกวิกฤตเนี่ยมักจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่เรื่องราวทั้งหมดกำลังจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียว และคนนี้แหละครับ ตัวเอกของเรื่องราวในวันนี้ คุณสว่างโพเกต เกษตรกรต้นแบบ หรือที่เราเรียกกันว่า Smart Farmer คือคนที่ไม่ยอมแพ้ แล้วก็มองเห็นทางรอดในมุมที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น และที่สำคัญคือ กล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่แตกต่าง บนที่ดิน 15 ไร่ของครอบครัวครับ แล้วผลจากการตัดสินใจที่กล้าหาญในวันนั้น บอกได้คำเดียวเลยครับว่า มันมหัศจรรย์มาก แล้วพระเอกที่สร้างเรื่องราวสุดยอดนี้ขึ้นมา ก็เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ จากที่เคยทำนา ตอนนี้ฟาร์มของคุณสว่างเนี่ยสร้างรายได้ปีละกว่า 1 ล้านบาท ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 1 ล้านบาทต่อปี เป็นตัวเลขที่แบบ โอ้โห มันเกิดจากการเปลี่ยนวิธีคิดแค่นิดเดียวจริง ๆ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นี่มันเปลี่ยนชีวิตไปเลย ทีนี้คำถามคือ รายได้มหาศาลขนาดนี้มันมาจากไหนกันแน่ คำตอบอาจจะทำให้หลายคนอึ้งไปเลยนะ เพราะมันคือ เห็ดครับ ใช่แล้วเห็ดที่เราเห็นกันทั่วๆไปนี่แหละ แต่มันไม่ธรรมดาเลยจริง ๆ อ่ะ ลองมาดูตารางนี้กัน นี่คือส่วนที่ฉลาดมากๆ จะเห็นว่ารายได้เนี่ยไม่ได้มาจากการขายดอกเห็ดสดอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมาจากการขายก้อนเชื้อเห็ดด้วย มันเจ๋งตรงนี้แหละครับ เพราะมันทำให้มีเงินสดหมุนเวียนเข้ามาทุกวัน ไม่ต้องรอเก็บเกี่ยวทีเดียวปลายปีเหมือนการทำนา และมาดูตัวเลขนี้ครับ อันนี้อาจจะเป็นไฮไลท์เลยก็ได้ กำไรสุทธิเกือบ 60% โห 99.43% คือในการทำนาแบบเดิมๆเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ นี่คือข้อพิสูจน์แบบชัดๆ เลยว่าโมเดลนี้ work จริง แล้วก็ทำกำไรได้ดีมากด้วย และเบื้องหลังตัวเลขสุดว้าวเมื่อกี้นี้ ก็คือภาพนี้เลยครับ โรงเรือนเพาะเห็ด10หลัง นี่แหละครับ คือหัวใจ เป็นเครื่องจักรทำเงินที่สำคัญที่สุดของฟาร์มแห่งนี้เลย แต่ความเจ๋งของที่นี่มันไม่ได้จบแค่เรื่องเห็ดเงินล้านนะครับ แต่มันคือการสร้างสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น คือการสร้างระบบนิเวศที่ทุกอย่างในฟาร์มเนี่ยมันทำงานสอดประสานกัน เกื้อกูลกันไปทั้งหมดเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองเดินทัวร์ฟาร์มนี้แบบออนไลน์ไปพร้อมๆ กันดีกว่า มาดูกันว่าในพื้นที่แค่ 15 ไร่เนี่ยเขาจัดสรรได้ลงตัวขนาดไหน แล้วแต่ละส่วนมันทำงานร่วมกันยังไง เริ่มกันที่ฐานแรกเลย แน่นอนว่าต้องเป็นพระเอกของเรา ฐานการผลิตเห็ดแบบครบวงจร ตรงนี้แหละครับ คือเครื่องปั๊มเงินสดของฟาร์ม ที่สร้างรายได้หลักให้ทุกวัน ฐานที่ 2 นี่ก็ล้ำไปอีก คือการปลูกผักแบบไร้ดิน ไม่ใช่แค่ดูโมเดิร์นนะ แต่เขาออกแบบมาดีมาก คือมันพอดีกับสรีระทำให้ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ หรือผู้สูงอายุก็มาช่วยกันดูแลได้ เป็นนวัตกรรมที่คิดถึงคนจริง ๆ ครับ ส่วนฐานนี้บอกเลยว่าน่าทึ่งมาก คือฐานการปรับปรุงดิน เขาเอาของที่เหลือจากการทำเห็ดที่ปกติอาจจะทิ้งไปเฉยๆ มาเปลี่ยนให้กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดี นี่แหละครับ คือตัวอย่างของเศรษฐกิจหมุนเวียนของจริง ไม่มีอะไรสูญเปล่าเลยแม้แต่อย่างเดียว และฐานสุดท้าย ฐานเกษตรผสมผสาน ตรงนี้เขานำเอาแนวคิดป่า3อย่างประโยชน์ 4 อย่างมาใช้ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งมากนะครับ คือการปลูกพืชหลากหลายชนิด ทั้งไม้ที่เอาไว้กิน เอาไว้ใช้สอยในบ้าน เอาไว้สร้างบ้าน แล้วก็ยังช่วยรักษาสภาพแวดล้อมด้วย คือทำทีเดียวได้ประโยชน์ครบทั้ง 4 ด้านเลย แต่สิ่งที่ทำให้โมเดลบ้านดอนกลอยมันสุดยอดไปกว่านั้น ไม่ใช่แค่การที่ฟาร์มนี้ประสบความสำเร็จนะคะ แต่มันคือการที่เขาไม่ได้เก็บความสำเร็จนั้นไว้คนเดียว แต่แบ่งปันมันออกไปให้คนทั้งชุมชนเลย ที่นี่เลยไม่ได้เป็นแค่ฟาร์มธรรมดา แต่กลายเป็นโรงเรียนที่เปิดประตูต้อนรับทุกคน ให้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็นำความรู้นี้กลับไปทำที่บ้านของตัวเอง ผลลัพธ์ก็คือมันช่วยเปลี่ยนชีวิตคนในชุมชนได้จริง ๆ แล้วมันไม่ได้หยุดแค่นั้นนะ คือเขาไม่ได้คิดแค่ระยะสั้นๆ แต่ยังขยายผลสร้างเป็นเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ที่แข็งแกร่ง กระจายไปทั่วทั้งอำเภอเลย อันเนี้ยคือการสร้างความยั่งยืนในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีกครับ ทีนี้เรามาถึงคำถามสำคัญ อะไรคือหัวใจที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดนี้ อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้คนธรรมดาธรรมดาลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้
หัวใจข้อแรกเลยก็คือ ปรัชญานี้แหละครับ ป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง มันเป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งมาก ที่สอนให้เราอยู่กับธรรมชาติแบบพึ่งพากัน แล้วก็ใช้ทรัพยากรทุกอย่างให้มันคุ้มค่าที่สุด ไม่ใช่แค่การตักตวงอย่างเดียว
และสุดท้ายสิ่งที่เป็นเหมือนพลังขับเคลื่อนทั้งหมด คือปรัชญาส่วนตัวของคุณสว่างที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆ คือคำว่าใจฮักสังคนคำว่าใจฮักเนี่ยก็คือการทำในสิ่งที่เรารักทำแล้วมีความสุข ส่วนคำว่าซังคนฟังดูอาจจะแรงนะ แต่มันไม่ใช่การเกลียดนะครับ มันเป็นภาษาอีสานที่แปลว่า ให้เราไปดูความสำเร็จของคนอื่น แล้วชื่นชมเขา เอามาเป็นแรงบันดาลใจให้เราอยากจะพัฒนาตัวเอง นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของพลังที่เปลี่ยนแปลงทั้งชุมชน
เรื่องราวของบ้านดอนกลอยเนี่ยมันสอนอะไรเราได้เยอะเลยนะครับ มันทำให้เห็นว่าปัญหาที่ดูเหมือนจะใหญ่ที่สุด อุปสรรคที่หนักที่สุด บางทีมันอาจจะกลายเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตก็ได้ ขอแค่เรามีมุมมองที่ถูกต้อง และที่สำคัญคือ พร้อมที่จะแบ่งปันความสำเร็จนั้นให้คนอื่น นี่คือบทพิสูจน์เลยครับว่า วิกฤตที่เคยเป็นจุดอ่อนของชุมชน ก็สามารถพลิกกลับมาเป็นสินทรัพย์ที่แข็งแกร่งและมีค่าที่สุดได้เหมือนกัน